เกมนี้ยังอยู่ในช่วงเบต้านะครับ หรือว่าเปิดให้ทดลองเล่นอยู่ มีเฉพาะใน Android นะครับ เราก็รอลูกค้านะครับ มานั่งโต๊ะแบบนี้ แล้วก็แตะออเดอร์นะครับ พอสั่งเสร็จใช่ไหมครับ เราก็รอเวลานะครับ บนโต๊ะทางขวามือ กดเข้าไปเสิร์ฟนะครับ ตรงเงินที่ปรากฏอยู่ตรงนั้นคือเงินรายได้ครับต่อนาทีนะ เราก็กดคลิกเงินนะครับ พนักงานเนี่ยจะมีอยู่สองคนนะครับ ก็คือบริกรนะครับ เรียวตะเนี่ยจะเป็นบริกรนะครับ คอยรับออเดอร์นะครับ เสิร์ฟอาหาร แล้วก็เก็บกวาดนะครับ แคชเชียร์ก็จะมีหนึ่งคนนะครับ ก็คือซากุระนะครับ ซากุระก็จะคิดเงินให้กับเรานั่นเอง ราคาการจ้างเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ แคชเชียร์ก็จะอยู่ที่ สองพัน นะครับ ตรงก่อสร้างนะครับ นี่ก็จะเป็นการอัปเกรดนะครับ พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ แล้วตรงเมนูอาหารนะครับ นี่คือเมนูทั้งหมดนะครับ ในเกมตอนนี้นะ อาจจะยังน้อยอยู่นะครับ เพราะว่ายังเป็นตัวเบต้านะครับ วิธีการคิดค้นนะครับ ให้เราแตะคำว่าคลังนะครับ แล้วก็แตะที่คนทำชูชินะครับ ตอนนี้สายฟ้าหมดละนะครับ เราก็มารวมกัน รวมให้ได้ skill ครบนะครับ ทั้งห้า skill นะครับ เอาเหมือนกันนะครับ มารวมกัน ตอนนี้ผมขาด หม้อนะครับ อันที่ห้าใช่ไหม เดี๋ยวขอหาก่อน ก็ไปดูโฆษณามานะครับ เดี๋ยวเรามาคิดค้นกันต่อ ตอนนี้ก็ได้ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวขอรวมให้มันหมดหมดก่อน ได้อย่างละสองนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาคำว่าพัฒนานะครับ แล้วก็กดพัฒนาเลยนะ ก็คือการคิดค้นอาหาร กดอีกรอบหนึ่งเพราะว่าผมมีสองรอบ ระบบตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มโต๊ะ อีกสักโต๊ะหนึ่งนะครับ แล้วก็เก็บเงินจ้างพนักงานนะครับ สองคน ตอนนี้ก็มีเงิน หนึ่งพัน แล้วนะครับ เราก็มาจ้างพนักงาน บริกร ที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของบริกรก็ได้นะครับ แต่เราก็สามารถกดช่วยได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มีเงิน สองพัน ละ จ้างแคชเชียร์นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็คือการปลดล็อกเมนูอาหารใหม่ๆนะครับ แล้วก็ อัปเกรดนะครับ อุปกรณ์ให้ครบนะครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า